มีนาแล้วเทรนด์ในการลงทุนเป็นไงบ้าง และมีอะไรน่าสนใจในการลงทุนแล้วก็น่าเทรดด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับผม OXY นักที่เทรดบริการเทรดของ OXY ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงมุมมองแล้วก็แนวทางในการลงทุนเนาะ ทั้งเป็นการเทรดแล้วก็เป็นมุมมองในการลงทุนในการถือสินทรัพย์ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นในเชิงของการวิเคราะห์เนาะแล้วก็มองแผนคร่าวๆเป็นภาพรวมด้วยนะครับสำหรับทั้งเดือนมีนาแล้วก็ต่อๆไปนะครับอ่ะ ส่วนตัวในมุมมองของ OXY เองนะครับ ผมมองว่าเทรนด์เนี่ยนะครับทั้งเดือนมีนาเลยรวมถึงต่อๆไปเลย อาจจะเป็นทั้งปี 2025 หรือ 2-3 ปีต่อๆไปเลยนะครับ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ ตัวที่จะสามารถที่จะบ่งบอกเทรนด์ได้อย่างดีและชัดเจนเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพี่ทรัมป์นั่นเองนะ คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับหรือว่าประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยนะครับเขาก็ค่อนข้างที่จะปั่นกระแสดี แล้วก็ กำลังดำเนินตามนโยบายอยู่นะครับ หลาย ๆ อย่างก็ยังไม่ได้เข้ารูปเข้ารอยมาก แต่ก็ยังเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ ถือว่าแกต้องการแล้วกัน ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะใช้ นโยบายแล้วก็ใช้แกนี่แหละนะครับเป็น indicator นะแล้วก็ใครที่ ยังไม่ได้ติดตามโซเชียลมีเดียหรือว่าแพลตฟอร์มอะไรต่างๆที่แกไปโพสต์ไปอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถไปดูได้นะ เพราะว่าบางทีมันจะมีเป็น flash news นะครับหรือว่าเป็นข่าวที่ แกโพสต์มา แต่แน่นอนว่าบางอันนะครับหรือว่าบางอย่างมันก็อาจจะเป็นแค่ ข่าวโคมลอยก็ได้นะครับบางทีแกโพสต์เฉยๆแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่ตลาดเนี่ยนะครับเขา bias หรือว่า panic ตามสิ่งที่แกโพสต์ไปแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยเคลื่อนที่เนาะดังนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าถ้าเราสามารถที่จะ ติดตามนะครับในช่องทางไหนก็ได้นะครับที่แกโพสต์นะครับก็สามารถที่จะไปติดตามได้นะครับโอเคก็แต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามีช่องทางไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้แล้วกันเดี๋ยวยังไงผมจะ เอามาแชร์นะครับว่าเราสามารถติดตามทรัมป์ทางไหนได้บ้างนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงแนวทางการลงทุนใน ส่วนของเดือนมีนากันดีกว่านะครับโดยที่เราไปดูสินทรัพย์ หลายๆตัวนะแต่ว่าผมจะยกมา4ตัวหลักๆนะครับแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นอีกนะก็ตัวแรกเลยนะครับที่เราจะต้องไปดูเลยคือตัวของ DXY นะครับหรือก็คือตัวของ US Dollar นั่นเองนะครับ Index นั่นเอง ตัวของ DXY เนี่ยนะครับถ้าเราอิงตามนโยบายแล้วเนี่ยนะครับ คุณทรัมป์เนี่ยนะครับเขา ต้องการที่จะให้เงินดอลลาร์ของเขาอ่อนนะครับเหตุผลที่ต้องการให้เงินดอลลาร์อ่อนเนี่ยนะครับเพราะว่านโยบายหลักๆหรือว่า สิ่งที่เขามองในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเขามองนะครับคือ เขาอยากจะเน้นในเรื่องของการค้านะครับแล้วก็เรื่องของการเป็นการกดดันทางการค้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็การ ตั้งกฎหมายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีอะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นในช่วงที่ผ่านๆมานะครับตั้งแต่แกได้สาบานตนมาเนาะทำให้ เขาเนี่ยนะครับต้องการให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่ามากๆนะครับมันจะได้มีผล ต่อสภาพแวดล้อมหรือว่าต่อสิ่งที่แกต้องการให้มันเป็นไปในอนาคตนะครับต่อนโยบายของแกด้วยนะดังนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยนะครับอ่ะอันนี้เป็นภาพในส่วนของดอลลาร์นะครับตั้งแต่เดือนมีนามานะครับ เราจะเห็นเลยว่าดอลลาร์อ่อนค่าลงเรื่อยๆเลยนะครับ หลายๆคนก็จะเห็นมีมใช่ไหมว่าหรือว่าดอลลาร์จะเป็นแบงก์กงเต็กใช่ไหมครับก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยใช่ไหมครับคือดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงเยอะๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้า ดอลลาร์อ่อนเนี่ยนะครับหมายความว่าสินทรัพย์อื่นๆหรือ ตัวของสกุลเงินอื่นๆใน Forex นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นใช่ไหมครับหรือว่ากลับตัวเป็น up trend ได้นะครับหลังจากที่เป็น down trend มา สักระยะเลยในปีก่อนๆนะครับเห็นไหมว่าหลังจากที่ราคาเนี่ยดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างมากๆเลยนะครับก็เริ่มมีการปรับตัวลงแล้วตอนนี้เนี่ยราคาดอลลาร์เนี่ยนะครับหรือว่าตัวของเทรนด์ของดอลลาร์เนี่ยได้ปรับตัวเป็น downtrend แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรที่จะมองเลยก็คืออาจจะมีการถือเป็นสินทรัพย์อย่างอื่นมากกว่าดอลลาร์นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราอาจจะไปลงทุนใน ตัวอื่นใช่ไหมอย่างเช่นทองคำหรือว่าตัวของบิตคอยอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์จากตรงนี้เบื้องต้นเนี่ยนะครับก็หมายความว่าณปัจจุบันเนี่ยดอลลาร์เนี่ยได้อ่อนแล้วเราเอาสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยไปวิเคราะห์เทียบกับตัวอื่นได้นะครับก็ถ้าใครยังถือดอลลาร์อยู่นะครับก็ระวังแล้วกันนะครับ ในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับในอนาคตด้วยนะครับ โอเคส่วนในตัวที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของ NASDAQ นะครับซึ่งในส่วนของ NASDAQ หรือว่า US 100นะครับก็มีผลพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากนโยบายที่ยัง ไม่ได้เสถียรมากนะครับลุ่มๆดอนๆทำให้ตลาดเนี่ยของ NASDAQ เนี่ยค่อนข้างที่จะผันผวนนะครับตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยนะครับปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะปรับตัวลงมาถือว่าเป็นการพักฐานแล้วกันหลังจากที่มีการบูมของตลาด AI แล้วก็ตลาดชิปใช่ไหมครับทำให้ราคาเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างที่เยอะเลยในส่วนของ NASDAQ นะครับนั้นเนี่ยหลังจากที่วันที่1มาเนี่ยนะครับเปิด ในส่วนของปี 2025 มาเนี่ยนะครับราคาก็ไซด์เวย์นะครับแล้วก็มีการปรับตัวลงไปในช่วงที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยผมจึงมองว่าถ้าสมมุติว่าเราเป็นสายช้อนหรือว่าเก็บในส่วนของ หุ้นเนี่ยนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น่าสนใจในการเฝ้าจับตามองแล้วก็ในการลงทุนในการซื้อเพิ่มนะครับส่วนถ้าใครเป็นสายเทรดเนี่ยนะครับก็ แน่นอนว่าเราอาจจะหาฝั่ง short position ลงไปก่อนครับแน่นอนว่าฝั่งของ downtrend เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีอิทธิพลนะถ้าใครเทรดในส่วนของ NASDAQ เนี่ยนะครับหรือว่า NAS 100เนี่ย US 100เนี่ยนะครับก็มองเป็นฝั่ง short ได้นะถ้าใครเทรดแบบ CFD หรือว่า Future นะครับผมก็มองว่าตอนนี้เนี่ยนะครับราคายังคง เป็น downtrend อย่างชัดเจนอยู่นะครับหลังจากมีการ break sideway ตรงนี้เนาะที่เขาสร้าง range มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมครับว่ามีโมเมนตัมในการเทขายลงมาค่อนข้างเยอะนะครับนะก็ ลองไปวิเคราะห์ภายในอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยที่ผมพาดูเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ H4 นะครับหรือว่า4ชั่วโมงนั่นเองเป็น time frame 4ชั่วโมงนะครับ โอเคก็ต่อมานะก็จะเป็นในส่วนของทองคำนะครับตัวที่3เนาะ เราจะไม่พูดถึงตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างที่จะ มีความนิยมนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นตาตื่นใจในช่วงที่ผ่านมานะครับทั้งสายเทรดเองแล้วก็สายซื้อเก็บด้วยนะครับเราไปดูเลยนะครับราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยนะครับหรือว่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยตั้งแต่ต้นปีนะครับหลังจากเขาขึ้นมาสักระยะแล้วแหละนะครับในช่วงของสงครามใช่ไหม ในช่วงของสงครามเนี่ยราคามีการขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วพอ ช่วงของการเลือกตั้งนะครับทำให้ราคาทองคำเนี่ยเทลงมานะครับปรับตัวลงมา ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ sideway สักระยะหนึ่ง แต่ในช่วงที่ผ่านมานะครับหลังจากมีการสาบานตนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่ปี 2025 มานะครับเราจะเห็นเลยว่าราคาทองคำเนี่ยยังคงขึ้นไปเรื่อยๆปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมนะผมก็ยังวิเคราะห์ว่าทองคำเนี่ยยังสามารถที่จะขึ้นได้อีกแล้วก็มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยในฝั่งของ position ในการเทรดเนี่ยนะครับถ้าเราเทรดจริงเนี่ยแน่นอนว่าทองคำเนี่ยถ้าเราจะถือยาวนะเน้นย้ำนะถ้าจะถือยาว ฝั่งที่ได้เปรียบยังไงก็เป็น long position นะครับหรือว่าฝั่ง buy นั่นเองเราหาจังหวะในการกลับตัวแล้วก็ buy เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เทรดง่ายนะครับสำหรับทองคำเพราะนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับของทรัมป์ก็ตามนะครับหรือว่านโยบายอะไรก็แล้วแต่นะครับราคาทองคำก็ยังขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับเขาจะมีการพักฐานหรือว่าปรับฐาน ในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเขาก็จะ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะช้าหรือจะเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกหรือว่าสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับแต่ว่ายังไงเขาก็เป็นสินทรัพย์ที่ขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเหมือนจะมีการเทใช่ไหมหลังจากราคามีการวิ่งทำ all time high อยู่บริเวณ 2,960 70 อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเกือบถึงตรงเนี้ยเกือบถึง 3,000 นะครับประมาณ 75 นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ได้มีการเทลงมานะถามว่าเทลงมาตรงนี้หลายคนอาจจะมองว่าทองคำอาจจะกลับเทรนนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าราคาเพียงแค่วิ่งหาสภาพคล่องเพื่อทำการ rebalance หรือว่า reprice เท่านั้นเองก็คือบริเวณนี้ใช่ไหมครับอ่ะและเทรนยังคงเป็นขาขึ้นหลังจากนั้นก็เริ่มมีการ reverse กลับขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากมีการเก็บ liquidity ตรงบริเวณนี้ ตอนนี้ราคาทองคำก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ารอย่อ buy ย่อ buy ดีกว่านะครับ ทั้ง day trade และ swing trade ด้วยนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นแนวในส่วนของ H4 ในระยะสั้นนะครับ ก็ถ้าสามารถเบรกตรงนี้ได้ย่อลงมาก็ขึ้นมาตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้เขามีการสร้าง equal high ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปด้านบน take liquidity ตรงบริเวณนี้ได้นะครับ เราก็มองว่าตรงนี้เป็น target ได้นะครับ เป็น target แรกและเป้าต่อไปอาจจะเป็น 3,000 นะครับ 3,100 ขึ้นไปเรื่อยๆนะอ่ะแต่ว่า target ที่ 1 เลยเนี่ยนะครับที่เรามองว่าทองคำ หลังจากเบรกตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยน่าจะไปถึงเลยก็คือ 3,000 นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือในส่วนของมุมมองของทองคำเนาะอ่ะส่วนอีกหนึ่งสินทรัพย์นะครับหรือว่าอีกหนึ่งสินค้าต่อไปเลยนะครับ เราจะพูดถึงนะครับก็คือตัวของ Bitcoin นั่นเองเป็นตัวที่ 4 นะ Bitcoin เนี่ยนะครับเป็นสินทรัพย์ที่เขาชูมันในส่วนของนโยบายของเขาเช่นกันนะก็คือจะเป็นในส่วนของใช้ในส่วนของ Bitcoin เป็นเงินทุนสำรอง หรือว่า นโยบายในการผลักดันนักลงทุนที่ ลงทุนหรือว่าสตาร์ทอัพที่ลงทุนใน Bitcoin นะครับอันนี้เนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้นะว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นนโยบายที่เขาต้องการที่จะทำจริง ๆ ในบางภาคส่วน หรือว่าเป็นเพียงแค่ ตัวของนโยบายที่จะดึงดูดในส่วนของคนรุ่นใหม่แล้วก็นักลงทุนด้วยนะครับให้เลือกเขาเป็นประธานาธิบดีเนาะอ่ะแต่ว่าแน่นอนว่าหลังจากที่เขาได้ทำการเลือกตั้งแล้วนะครับราคาทองคำก็ได้พุ่งขึ้นเนาะหลังจากสาบานตนนะครับก็ขึ้นไปทำ all time high เรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณที่100,000เกือบ10,000นะครับ109,000 109,000กว่านะอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ยังคงอยู่ sideway ตรงนี้เนี่ยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ยังบอกไม่ได้ว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยจะยังคงขึ้นไปต่อได้ไหมหลังจากมีการเทปรับตัวลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย Bitcoin เนี่ยถ้าเรามองเนี่ยนะครับถ้าเราดูใน time frame daily เนาะก็เป็นอาจจะเป็นเพียงแค่การปรับฐานหรือว่าเป็นการพักฐานเท่านั้นเอง แต่ถ้าในส่วนของ H4 ที่เราดูเนี่ยนะครับเป็นภาพรวมระยะยาว กว้างๆหน่อยหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ Bitcoin ได้ทำตัวเป็นขาลงแล้วนะครับอาจจะมีการดันหรือว่ามีการพัมขึ้นมาในบางช่วงนะครับแต่ในช่วงที่พัมเนี่ยแน่นอนว่าจะเป็นช่วงที่พี่ทรัมป์แกปั่นหรือว่ามีการทวิตเช่นกันนะครับ อ่ะก็ถ้ามีการโพสต์อะไรทีมันก็ขึ้นมาทีหลังจากนั้นก็เทนะครับแล้วก็ขึ้นเดี๋ยวก็อาจจะมีการเทลงสักระยะหนึ่งตราบใดก็ตามที่ราคายังไม่สามารถที่จะหลุดในส่วนของเส้น EMA แล้วก็มีการเบรกตรงบริเวณตรงนี้ขึ้นไปได้ ผมก็ยังมองว่า Bitcoin น่าจะ เป็นการถือในระยะสั้นมากกว่านะครับ ก็ถ้าใครเทรดนะก็มองในฝั่งของ short นะครับส่วนถ้าใครเป็นสาย spot นะครับก็อาจจะซื้อเก็บไว้ได้นะครับ ไม่ได้มีอะไรเนาะก็ซื้อเก็บถือไว้ยาวๆนะครับรอลุ้นกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังถือว่า ราคาเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นแรงอะไรมากนะครับ ยังเป็นช่วงของการพักฐานนั่นเองนะครับ แล้วใคร ยังไม่มีโบรกเกอร์นะครับที่เราจะใช้ในการเทรด CFD หรือว่าทำการ hedging ในฝั่งของฝั่ง short เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะหาโบรกเกอร์ดีๆ แล้วมีความน่าเชื่อถือในการถือฝั่งนั้นได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากเทรดแบบ future นะครับก็ ลองหันมาเทรดกับทาง Eightcap ได้นะ เพราะว่า Eightcap เนี่ยก็มีสินทรัพย์ในส่วนของ Bitcoin แล้วก็เหรียญคริปโตต่างๆ มากมายมากกว่า 100 เหรียญเลยนะครับอ่ะก็สามารถใช้ตัวของ Eightcap เนี่ยนะครับในการเทรดฝั่ง Short Position แล้วก็ Long Position ได้ในส่วนของ CFD นั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมนะครับ ภาพรวมเนี่ยนะครับทั้ง 4 สินทรัพย์เราจะเห็นเลยว่าอ่ะมันมีความเกี่ยวโยงกันอยู่ในบางส่วนครับ อย่างตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น DXY ใช่ไหม DXY เนี่ยครับหรือว่า US Dollar Index เนี่ยนะครับอ่อนลงมามากๆตามนโยบายด้วยเนาะทำให้ตัวของสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยมีโอกาสที่จะ ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เช่นอ่ะก็จะเป็นทองคำใช่ไหมครับ ทองคำก็จะเป็น XAU USD นะครับ แน่นอนว่ามี USD cross ด้านหลังเนาะทำให้ตัวของทองคำเนี่ยเนื่องจากอิทธิพลของตัวสินทรัพย์ของเขาเองแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีในส่วนของ DXY ส่งผลด้วยทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับณปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมว่า ขึ้นเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ที่ทางที่เทรดแล้วได้เปรียบนะครับแน่นอนว่าก็จะเป็นฝั่งขาขึ้นนั่นเองในส่วนของทองคำนะครับอ่ะแล้วในส่วนของ NASDAQ ล่ะครับดัชนีล่ะดัชนีตอนนี้ก็ลงนะครับ ดัชนีตอนนี้ก็ลงนะครับ ตัวนี้จะเป็น NASDAQ นะครับ NASDAQ ก็ยังเป็นฝั่งของขาลงอยู่นะครับยังไม่มีการปรับขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเรามองก็คือนักลงทุนเนี่ยนะครับได้มีการอาจจะเป็นการเทในส่วนของ ดอลลาร์นะครับแล้วก็มาถือเป็นทองคำไว้นะครับส่วนจะลงทุนไหมเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยจริงๆเงินควรจะอาจจะมาเข้าส่วนการลงทุนในบางส่วนนะครับแต่ เขาก็มองว่ายังมีความเสี่ยงในด้านของการลงทุนอยู่นะครับตลาดยังมีความผันผวนนะครับยัง ไม่น่าสนใจในการลงทุนเท่าไหร่นะอาจจะรอในส่วนของอัตราดอกเบี้ยแล้วก็รอนโยบายอะไรที่มันชัดเจนที่มันจะผลักดันเศรษฐกิจต่อไปในอนาคตได้นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยในส่วนของ NASDAQ หรือว่าหุ้นต่างๆเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงของการเริ่มพักฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมองในฝั่งของ position ของขาลงอยู่นะครับแต่แน่นอนว่าในระยะยาวนะครับถ้าราคาเขาเริ่มปรับขึ้นไปได้เนี่ยในฝั่งของขา buy เนี่ยนะครับหรือขาขึ้นเนี่ยก็ยังได้เปรียบกว่าอยู่นะแต่ว่าณปัจจุบันนะครับผมมองว่าในเดือนมีนานี้นะครับราคาอาจจะมีการลงต่อไปได้อยู่นะครับ และในส่วนของ Bitcoin ก็เช่นกันนะครับ Bitcoin ตอนนี้ก็เป็นฝั่งของขาลงนะครับราคายังเทมาอย่างต่อเนื่องนะถ้าใครเทรดเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าให้เก็บเป็นรอบนะครับยังไม่แนะนำว่าถือเป็น long position มากนะครับเพราะว่าเห็นไหมว่าถ้าสมมติว่าเรา long ตรงนี้นะครับราคาขึ้นมาแล้วเราไม่เก็บแบ่งเก็บนะครับราคาก็มีโอกาสที่จะวิ่งกลับลงมาชนหน้าทุนได้นะครับ แล้วถ้าใคร sell ลงมาเนี่ยนะครับก็เห็นไหมว่าราคาก็มีการย้อนกลับขึ้นไปมันยังอยู่ในช่วงที่ราคายังสะบัดไปสะบัดมานะครับดังนั้นเนี่ยแนวทางในการเทรดในการลงทุนในการทำแผนของผมนะส่วนของแผนเนี่ยผมจะเทรดเก็บเป็น position หรือว่าเก็บเป็นรอบมากกว่านะครับเป็นการเก็บ buffer เข้ามาเนาะในช่วงนี้นะครับจะไม่ได้เน้นถือยาวมากแต่ว่าในส่วนของสินค้าที่ผมมองว่ามีโอกาสในการถือยาวแล้วก็น่าสนใจในการถือยาวถ้ามีออเดอร์ไหนที่ผมสามารถที่จะถือ position แล้วก็ run trend การทุนได้นะครับก็จะเป็นทองคำนะที่ผมจะถือในส่วน ตรงนี้เยอะกว่านะครับก็คือถือ run position นั่นเองอันนี้คือมุมมองในการเทรดและการลงทุนในส่วนของเดือนมีนาแล้วก็ของปีนี้นะแต่ว่าแผนเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนในอนาคตอาจจะมีข่าวอะไรออกมานะครับหรือว่ามีโมเมนตัมมี movement อะไรที่มันน่าสนใจทำให้ตลาดเนี่ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนเทรนด์ได้เราก็ต้องวิเคราะห์ให้ทันท่วงทีนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมองในการลงทุนของผมณปัจจุบันนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจนะที่จะลงทุนแล้วก็ทำการเทรดไปด้วยนะครับลงทุนเราสามารถที่จะเปิดพอร์ต ส่วนตัวของเราเนาะแล้วก็อาจจะซื้อเป็นเงินนะครับที่ไม่ได้ใช้ leverage นะครับแต่ถ้าใครสนใจใช้ leverage ในการเก็งกำไรนะครับแล้วก็เป็นการเทรดแล้วก็การบริหารความเสี่ยงด้วยนะครับผมก็มี1โบรกเกอร์ที่จะแนะนำนะครับนั่นก็คือส่วนของ Eightcap นั่นเองนะครับ Eightcap เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับได้รับใบอนุญาตนะครับระดับสูงเลยนะไม่ว่าจะเป็น ASIC นะครับแล้วก็ FCA นะครับของ Australia เนาะแล้วก็จากอังกฤษด้วยนะครับเป็นใบอนุญาตที่ ตัวของโบรกเกอร์เนี่ยควรจะมีนะนอกจากนั้นเนี่ยตัวของ Eightcap เนี่ยเปิดมากว่า 16 ปีแล้วนะครับเป็นโบรกเกอร์ประเภท A-Book นะครับซึ่งส่งคำสั่งสู่ตลาดโดยตรงนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะถูกบิดนะครับแล้วก็ปัญหาเรื่องของการ requote การปฏิเสธราคาเนี่ยนะครับตรงนั้นตัดไปได้เลยนะ และยังคงเป็นโบรกเกอร์ที่ เน้นย้ำในเรื่องของการลดต้นทุนให้กับเทรดเดอร์นั่นเองนะครับ โดยใช้ spread ที่น้อยนะครับ คือให้ spread เรามาน้อยมากนะ เราทำให้เราเทรดเนี่ยได้เปรียบแล้วก็ได้รับต้นทุนที่ดีมากยิ่งขึ้นนะ อย่างทองคำเนี่ยนะครับ เฉลี่ย spread แค่เพียงแค่ 12 จุด โดยไม่มีค่าคอมมิชชั่นใดๆเพิ่มเติมเลยนะ ทุกประเภทบัญชีนะครับ อ่ะส่วนประเภทบัญชีอื่นๆ ถ้าเราอยากจะเทรดเพิ่มนะครับ หรือก็เลือกออปชันเพิ่มเราก็ไปเลือกในส่วนของประเภทบัญชีได้นะครับ กราฟมีความเสถียรมากๆ เราสามารถที่จะเปิดปิด position ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ในระดับของ 0.004 วินาทีเลยนะครับไม่มีการ request แน่นอนเนาะเทรดในช่วงข่าวโดยไม่มีการปรับลด leverage ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ มี support นะครับเป็น support ทั้งไทยแล้วก็ สำหรับภาษาลาวได้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องชาวลาวเนาะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมีปัญหาอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝากการถอนนะครับ เรื่องของการโยกย้ายบัญชีนะครับหากมีปัญหาเรื่องของกราฟนะครับเราก็สามารถที่จะติดต่อ support ได้โดยตรงเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ Google Translate หรือว่าไม่ต้องไปรอระยะเวลาในการติดต่อที่นานนะครับ เราสามารถที่จะพูดคุยกันได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับโอเค อันนี้คือในส่วนของโบรกเกอร์ที่ผมแนะนำนะครับโอเคนะครับในมุมมองของการวิเคราะห์นะครับเทรนด์ในตลาดแล้วก็มุมมองทิศทางในการเทรดการลงทุนนะครับของเดือนมีนาก็จะประมาณนี้นะ ส่วนถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับชอบคอนเทนต์แบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับและถ้าใครนะครับสนใจที่จะเรียนในส่วนของเทคนิคนะครับเชิงลึกนะในส่วนของ Smart Money Concept นะครับปี 2025 นะครับแล้วก็ในส่วนของ ICT นะครับก็สามารถที่จะติดต่อ inbox ได้นะครับตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่นะส่วน เนื้อหาวันนี้นะครับที่ผมจะมาแชร์นะก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้OXY ลาไปก่อนสวัสดีครับ